Knock the Door ชักสุขเข้าบ้าน
Presented by IKEA Knock the Door ชักสุขเข้าบ้าน วันนี้เป็นการเปิดคอนโดหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา ครั้งแรกของคุณแม่ลูกสามสะใภ้เจ้า ตระกูลจักรพงศ์คุณฮาน่าภรรยาสุดสวยของคุณฮิวโก้นั่นเอง จะเป็นยังไงวันนี้ไป Knock the Door พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Knock the Door ชักสุขเข้าบ้า
Knock the Door ชักสุขเข้าบ้าน
น รายการของเรานะครับ Knock the Door ชักสุขเข้าบ้านวันนี้ เราจะมาเปิดบ้านนะครับของแขกรับเชิญแล้วเราก็จะไปหาพื้นที่เราจะสร้างความสุขใหม่ๆให้กับบ้านของเขา
ใช่ค่ะ ใช่เลยนะคะแล้วอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเห็นเลยไหมคะว่าบรรยากาศมันสวยงามขนาดไหนนะคะมีความหรูหราอลังการต้องบอกนะคะว่าแขกรับเชิญของเรานะคะเป็นถึงอดีตนางแบบนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็ผันตัวมาเป็นแม่เลี้ยงลูกทั้งสามคนแล้ว
ฮะ แขกรับเชิญของเรานะครับที่เราจะมาเปิดบ้านแล้วก็ชักสุขเข้าบ้านเขานะครับนั่นก็คือพี่ฮาน่า
ค่ะ อ่า
ทัศนาวลัยจักรพงศ์
โอ้โห
ภรรยาสาวสวยสุดเซ็กซี่คุณแม่ลูกสามนะครับของพี่ฮิวโก้นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ
ทำไมพี่เขาไม่ลงมารับเราอ่ะ
เราต้องขึ้นไปหาเขาเพราะเราต้องไป knock the door ค่ะใช่เลย
เอาเหรอ เหรอฮะ งั้นเราไปเลยไหม
ไปกันเลยดีกว่าครับ
เชิญครับ
เราว่าต้องชั้นนี้แน่ๆเลยนะต้องไปถาม
เราก็ว่าชั้นนี้แหละ
ใช่ไหมเฮ้ยโหมีต้องสองประตู
นี่ไง
ใช่ไหมเออนี่ไง
กินอยู่กับสายน้ำ
นั่นหมายความว่ามีความร่มเย็นเป็นสุขแน่นอน
บ้านเขาใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่หรือ
ไม่ใช่มูลนิธิอะไรใช่ไหมกินอยู่กับสายน้ำ
เราว่าห้องนี้
นี่แต่จะบอกว่าซาร่าพี่ฮาน่าไม่เคยเปิดบ้านให้รายการไหนมาก่อน
ใช่อันนี้คือเราต้องบอกเลยนะคะว่า กว่าจะได้คิวเขาหรือว่ากว่าจะขอเขามาบุกบ้านได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเป็นรายการแรก
ครับ ถูก
ที่เราได้มานะคะแล้วก็เราจะมาชักสุขเข้าบ้านของเขารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
นะฮะเดี๋ยวเราไปหาพี่ฮาน่ากันดีกว่านะครับไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่
ใช่ ไป knock the door กันดีกว่า
คุณ Knock the Door เลยใช่
จริงเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับสวัสดีครับพี่ฮาน่า
โอ้โห
นี่ก็เอ๊ะใครมาอะไร
งุ้งงิง
ห้องบนนะอยู่งุ้งงิ้งหน้าห้องอยู่นะคะ
ครับ
อ๋อแสดงว่า
จะเข้าห้องนู้นเหรอจ๊ะ
เอ่อห้องนี้คือห้องใครครับ
อันนี้ห้องห้องใครคะ
ห้องห้องนู้นเจอพี่ฮิวโก้
อ๋
โอ้จริงป่ะ
ใช่
เอาวันนี้พี่ฮิวโก้อยู่ด้วยฮะ
อ
วันนี้ไม่อยู่ออกมา
อ๋
อื
ทำงาน
อแต่เป็นห้องพี่
มโอเค
แต่ว่าจะแยกกันห้องห้องพ่อห้องนู้นนี่ห้องลูก
ฮิวโก้ อ๋อ
สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับโอ้หล่อเชียวมา
สวัสดีครับ
คนนี้คือใครไหนออกมาดูหน้าดูตาหน่อย
ต้อนรับเหรอ
ตัว
สวัสดีคร
สิ
นี้ฮันเตอร์คร
ับ
ฮันเตอร์
ฮันเตอร์
ับ
วันนี้มาถึงบ้านพี่ฮาน่าเราอยากจะเข้าไปดูบ้านพี่ฮาน่าซะหน่อยว่าแบบ
มาเลย
ใช่ค่ะ
ว่า พื้นที่เป็นยังไงโซนไหนเป็นยังไงได้ไหมฮะ
ได้เลย ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะ
ขอ
ฝั่ง
คะสวัสดีขออนุญาตเข้า
อนุญาตพี่พุทธขออนุญาต
ค่ะ
สู่บ้าน
เข้าบ้านหน่อยนะครับฮันเตอร์ครับ
ฮันเตอร์พาโชว์เลยค่ะ
ไหนฮันเตอร์เข้ามาดูซิ
นี่เป็นฝั่งของฮันเตอร์กับพี่ฮาร์เปอ
โอ้โห โอ้โห
ร์นะคะกับน้องนาดา เดิมเนี่ยพอซื้อมาเนี่ยพี่ไม่ได้ทำคือห้องก่อนนั้นเนี่ยสภาพโทรมมากคือ
ขออนุญาตนะคะ
ฮะ
ค่ะอ๋อ
เน่าเลยอ่ะ พี่ก็คือมาทา
ห้ามยิงห้ามยิงเดี๋ยวโดนตา
ทา ทาสีเพิ่มโอ้
โอ้
โอ้
โห
โห
โหนี่คือการ
โอ้โห
แม่นอันนี้แม่น
ต้อนรับ
อ้า
แม่นมากลูก
เราไปที่
อ้า
เอาไปสิบคะแนนที่
กว้างๆดีกว่าเราไปที่
อ้า
กว้าง
กว้างๆนะคะอ่า
บาดเจ็บบาดเจ็บ
ๆพี่พี่ก็เลยไม่ทำอะไร
ขออนุญาตนะคะ
พี่พุทธบาดเจ็บแล้ว
มากแต่ก็จะมี
โอ้
โอ้โห
มีเห็นไหมคะ
ตรงนี้คือ
ทุกอย่างจะมีรอยล่องอดีตหมดเลยคือลูกจะเขียนแล้วก็ปล่อยให้เขาเขียนไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาโตเราก็ทาสีใหม่
เด็กไง ทาสีใหม่
ครับ
จ้ะ
อ่านี่ก็คือส่วนของ living room ใช่ไหม
ใช
โอ้
คะ
่
อุ้ยวิวสวยมาก
นะ นั่งเล่นติดริมน้ำไงกินอยู่กับสายน้ำเพราะสามีไม่ได้อยู่ที่วังใช่ไหมติดริมน้ำเขาก็เลยอยากจะได้คอนโดริมน้ำแต่ว่าใกล้ที่วังก็ตรงนี้ขับไปที่วังสิบนาทีถึง
ติด ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้อ๋อก็
แล้วก็
อ๋อ
คือ
ใกล้แล้วก็เป็นคอนโดเก่า ceiling จะสูงเขาชอบ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อะไรที่มันโปร่งๆโล่งๆนะคะแล้วก็
ใช่ดูวินเทจ
คนอยู่ไม่เยอะไม่ไม่
อ่าฮะ
อืม
พลุกพล่านอะไรเงี้ย
ก็คือมีความเป็นส่วนตัวด้วยนะ
ใช
อืม่
คะแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะและนี่ก็คือนั่งบนโซฟากันดี
ค่ะ จ้ะ
นั่งคุยกัน
จ้ะ
กว่าอ่ะ
สบายๆดีกว่าฮะ
จริงๆโซฟาอันนี้
นะขออนุญาตนะ
เชิญตามสบายลูก
ตามสบายฮะเอาแล้วคุณจะมานั่งเบียดผมทำไมตรง
จะอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เอ้
เธอนั่งกันอย่างนี้
นี้ล่ะ
ยไม่เอาครับ
ก็ได้อะอย่างนี้ก็ได้
พี่ฮันน่านั่งบนดีกว่า
คือ โซฟาเนี้ยจริงๆแล้วอยู่ฝั่งนู้น
ค่ะ
ฮะ
ฝั่งพ่อ
อ่าฮะ ค่ะ
พอเราเราเห็นว่าฝั่งนี้ยังไม่มีก็เลยของเก่ามานี่แล้วซื้อของใหม่ไปตรงนั้น
อืม อ
ไปตรงนู้น
ก็ให้ลูกใช้ของเก่าไป
่า ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะเดี๋ยวมันก็จะพังแล้วคือก่อน
มันก็จะพัง
ครับ
หน้านี้โซฟาเป็นผ้านะ
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะ
แต่พอมีลูกพี่ก็หุ้มหนังไปเลยโอ้โหฮันเตอร์ขอโทษลูกพูดก่อน
เออ
อ๋อ
หัวห้ามผู้ใหญ่เล่นหัวไม่ได้ขอโทษ
ยิง
อ่า
ยิง
ครับโทษครับ
ครับ
พูดดีๆพูดดีๆไม่เอาแลบลิ้นขอโทษคร
ขอโทษคัรับ
บ
ครับ
ไปก่อน
ขอโทษ
เอ
โอเค
ครับหัว
อ
ยึดปืนไว้ก่อนเพราะว่าลุงพุทธขอคุยกับแม่ก่อน
จูจูไม่เอา อ่
ใช่
ได้ไหม
าโอเค
เออจะได้คุย
ฮันเตอร์อยู่ตรงนี้
ฮันเตอร์นั่งตรงนี้นอนนอน
นะฮะ
เออ
รอเออนอนรอนะอ่ะ
เตอร์นอนรอ อืม
สามคนมีฮาร์เปอร์ฮาร์เปอร์นี่อายุเท่าไหร่ครับ
ฮาร์เปอร์แปดขวบ
แปด
แปด
ค่ะ
ขวบ
ขวบพี่
ฮันฮันเตอร์สี่ขวบครึ่ง
สี่ขวบโ
โอ้โหสี่ขวบครึ่ง
แล้วก็
ห
จะสูง
คนเล็กนาดาสองขวบครึ่ง
สองขวบครึ่งน้องนาดานี่คือคนเล็ก
ค่ะ อ๋อ
คนเล็กสุด
สุดก็ ยังยังแบบ baby อยู่
ยัง baby อยู่
ใช่
ยังไม่ค่อยซนถามถึง
ยัง baby อยู่
ใช่
ฮาร์เปอร์แล้วก็ฮันเตอร์สอง
ใช่
ค่ะ
คนนี้ใครใครแสบสุดครับ
จริงๆแล้วเหรอคะคนละแบบ
คนละแบบ
เลี้ยงเลี้ยงง่ายไหมฮะหรือว่าก็ตามธรรมชาติ
ใช่ จริงๆแล้วฮาร์เปอร์เลี้ยงยากมากเพราะว่า
อืม
คนแรกไงแล้วพี่ทำอะไรไม่เป็นทำไม่ถูกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น
อ่าฮะ
colic ฮันเตอร์คะ
ว้ายแมงมุมแมงมุม ตกตกแกตกใจแกล้งเด็กไปก่อนครับให้ดูเด็ก
ฮะ
ก็ฮันเตอร์ก็จะแบบนี้แหละพอเนี่ยพอรู้จักพี่พุทธพี่ซาร่าแล้วก็
ดื้อมีอะไร ครับ
ครับ
จะทำตัวเหมือนเพื่อนที่รู้จักกันมาแรมปีไง
ใช่ค่ะ
นี่เราทำรายการแล้วเราก็ระแวงไปด้วยฮะว่าจะมีอะไรบินเข้ามาหรือเปล่านะฮะ
ใช่ แต่เข้าใจนี่คือธรรมชาติของเด็กเราก็ไปห้ามไม่ได้เราไหมคะต้องให้เขาได้เรียน
ธรรมชาติของเด็กผู้ชาย เนาะ
ฮันเตอร์
รู้ นะไม่เอาไม่เอา
เงี้ยเหรอไม่ได้นะ
อันนี้เราดูฮันเตอร์
ฮันเตอร์
มันยิ้มว่ะมุมโปรด
ยิ้ม
อ่ามุมโปรดเป็นยังไง
เวลาที่แบบครอบครัวรวมตัวกันพร้อมหน้าพร้อมตานี่คือตรงโซนไหนโซนนี้
ก็แถวนี้แหละก็เนี่ยตรงนี้เขาจะเล่นส่วนใหญ่เขาจะเล่นตรงเนี้ยลามไปหมดเลย
อืม อ
อ่าฮะ
ช่วงนี้แล้วก็จะของเล่นนี่คือจริงๆแล้วของเล่นเนี่ยคือเก็บให้ดูมีความแบบเรียบร้อยนิดนึงแล้วนะ
ืม ค่ะ
อันนี้เก็บแล้วใช่ไหมฮะพี่
นี่เก็บแล้วนะคะถ้าไม่เก็บเนี่ยคือมากกว่านี้อีกสองเท่า
ค่ะ จุดประสงค์ที่พวกหนูมาก็อยากจะมาเพิ่มความสุขให้กับทางบ้านแล้วก็มุมอบอุ่นตรงนี้นะคะคือมีมีมุมตรงไหนที่อยากจะแบบเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแก้ไขหรือว่าอยากจะสร้างให้เป็นมุมแห่งความสุขยังไงบ้างอะ
อืม
พี่ว่าก็ต้องโซนนี้เลยแหละเป็นโซนที่เราอยู่ใช้เวลาด้วยกันเยอะที่สุด
ค่ะ อ
อ่าฮะ
ืม
แล้วมันก็จะมีความวุ่นวายของข้าวของเครื่องเล่นต่างๆเยอะมากอันนี้คือ
ครับ
ค่ะ
ที่มาอยู่เนี่ยมันเป็นของที่ยังไม่ได้เล่นนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวถ้ามีของที่เล่นแล้วมันก็จะแบบ
กระจาย
กระจ
กระจายเ
ใช่ไหม
าย
พราะมีส่วนหนึ่งเก็บอยู่ที่ห้องลูก
นี่
อ
ด้วย
อ๋อเหรือ
มอันนี้แค่บางส่วนเหรอคะ
ใช่นี่แค่บางส่วนจะคือคลังแสงเลโก้พี่ยังอยู่ในห้องนอนฮาร์เปอร์อยู่
โอ้โห อีกเยอะเลยครับ
สุดยอดนะคะ
เยอะเลย
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว
ครับ
หนังสืออีกหนังสือเยอะมากลูกตอนนี้ลูกชาย
ครับ ค่ะ
บอกให้สั่งหนังสือพิมพ์ให้อ่านละ
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อชอบอ่านหนังสือ
ใช่ชอบอ่านหนังสือ
โอ้ genius
อุ้ยเจ๋ง
ไป
มาก
มาก
ไปทีร้านหนังสือขอซื้อเป็นสิบเล่ม
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
โอ
ชอบมาก
เป็นคนรั้กการอ่านมาก
แสดงว่าต้องอยากได้พื้นที่ที่เก็บหนังสือได้ด้วย
เก็บหนังสือเก็บของเล่น
เก็บหนังสือ
เก็บของเล่น
เก็บของเล่น
แล้วก็จัดแจงทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ
จ้ะ
Knock the Door ขอมาจัดโซนแห่งความสุข
ค่ะ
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 ให้มันแบบว่าดูเข้าที่เข้าทางดูเรียบร้อยเวลามานั่งด้วยกันแล้วก็จะได้ดูแบบว่าสบายหูสบายตา
อืม ค่ะ
ใช่ดีใจเลยที่ Knock the Door มาหาพี่เนี่ยค่ะ
เอ
โอเค
มันถึงกาลเวลาแล้วที่พี่ควรจะมีอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวที่มันดูเป็นกับกิจจลักษณะดูพอลูกแปดขวบเริ่มเป็นผู้ใหญ่ละ
อ เออ ค่ะ
อ่ะฮะ
เริ่มบอกคุณแม่เริ่มแบบทำไมมันอย่างนี้อย่างนั้น
อ่า ครับ
มัน
วันนี้เราจะจัดพื้นที่นะคะให้เป็นระเบียบนะคะแล้วก็แน่นอนว่าอยู่สบายขึ้นแน่นอนเออ
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ฮาน่าอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวพวกเราจัดการให้
จ้ะ
ได้นะ
เดี๋ยว
จ้ะ
คะ
เราเริ่มแรกด้วยกันขอบวัดพื้นที่
อ่
ได้เลย
สักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยว
า
ค่ะ
เราช่วยกันเลือกของนะว่า
โอเค
อยากจะได้แบบชอบแบบไหน
พี่ฮาน่าชอบ แบบไหนสไตล์ไหน
สไตล์ไหน
พี่ฮาน่ามีตลับเมตรไหมครับพอดีผมลืม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหาแป๊บนึง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเอาไปวัดพื้นที่กัน
ไม่เตรียมไม่ตรวจ
เอาวัดพื้น
ดีกว่าครับ
โอเ
ที่วัดพื้นที่
เชิญฮะ
ค เห็นพี่จะเขียนให้ดู
ครบยังคะพี่พุทธ
ครบแล้วครับเรียบร้อยเดี๋ยวตรงนี้เรา
นี่พี่นี่คืออย่างนี้ใช่ไหม
พี่พี่ฮาน่าอยากได้เป็นแบบไหนดีฮะ
ค่ะเพราะเขาอยากมีแบบที่เก็บหนังสือที่โชว์เลโก้เขาบ้างหรือเป็น
โอเค
อ่า
แบบ masterpiece ชิ้นไหนของเขาอะไรเงี้ยแล้วบ้านพี่เนี่ยคือครอบครัวตัว H Hat Family
อือฮึ อ่ะ Hat
อ่าฮะ
ก็ข้อหมวกเยอะก็อยากจะมีหมวกแม่หมวกลูกวางนิดหน่อย
Family โอเค
เก็บไว้ตรงนี้ด้วย
เกือบ นิดนิดหน่อยอะไรเงี้ยเวลาไป
โอเค
อืม
ไหนก็หยิบใส่ได้เลยอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวจัดให้แบบเต็มพื้นที่ไปเลยนะเดี๋ยวไปซื้อของกันดีกว่า
อ่า
อ่
พี่
ได้
า
ไป
เลย
ไป
ดูของจริงว่าอยากได้อันนี้มันจะเข้ากับที่ห้องเราไหม
ได้
จ้ะ
ไปไหมฮะ
เลย ไป
ไปครับ
ค่ะ
มาค่ะ
เย
เย้ถึง้แล้วค่ะ
โอ้โห มาถึงปั๊บคนนี้ก็โชว์สไตล์แบบว่า
โอ้ยอะ คึกอ่าถึงปั๊บคึกปุ๊บเลยนะคะ
คึกปุ๊บเลยก่อนที่เราจะพาพี่ฮาน่าไปเดินเลือกซื้อของเราต้องเติมพลังกันสักนิดนึงไหม
ค่ะ อ่า
ถูกค่ะเราจะต้องมีพลังนะคะ
นอกจากจะมีมีของให้ช้อปปิ้งแล้วก็มีโซนคาเฟ่แบบ
จ้ะ ใช
ให้เลือกขนม่กันด้วยนะฮะอ่ะ
เออเออ
ตาม
มา
ได้เลย
มาฮะ
กินไอติมกันค่ะปา
ไปกันเลยค่
ไป
ฮันเต
ะ
ไป
อร์
ไม่รู้ของใครก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
ใช
นั่งเลยเหรอคะลู่กขา
เนี่ย คุณแม่ก็เลยต้องมาเลือกตู้เก็บของให้ใครก็ไม่รู่
ใช
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
้กิ้ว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 
อุ้ยนี่นี่นี่ตู้ไม้ตู้ไม้
โอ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 ตู้ไม้
นี่
ลองเข้าไปดูไหมลองเข้าไปดู
ได้อยู่
เมื่อกี้ฮันเตอร์ถามว่าคุณแม่ครับตู้นี้ฮันเตอร์เข้าไปซ่อนตัวได้
มีสีน้ำตาลด้วย
ฮันเตอร์เข้าไปเลยลูกนี่ข้างในนี่
ไหมครับ
ข้างล่างเลยข้างล่างเข้าไปข้างล่างเลย
เข้าได้ไหม เข้าได้เข้าได้ไหม
ข้างล่างได้ไหมเออ
เขาชอบเล่นซ่อนแอบอะค่ะ
อ๋อเล่นซ่อนแอบด้วย
ได้ไหม
ติดตูดนิดนึง
โอ้โหฟังก์ชันอเนกประสงค์มาก
โอเคเพราะถ้า ฟังก์ชันอเนกประสงค์
โอเค
ฮะ
ได้หมดอันนี้ละค่ะ
อันนี้ล่ะคะจริงๆถ้ามีกระจกเพิ่มมาจะน่าจะดีเนาะ
อ่ะ อยากมีกระจกใช่ไหม
เออ
น่าจะ
ฮะ
ดีไว้ปิด
มีกระจก
แล้วเสกให้ได้ครับผม
เปิดอะไรเงี้ย
อ่
จริงหรือเปล่า
ถอยหลังสามเก้าครับมาทางนี้เลยฮะ
า ไหนคะไหนคะ
แล้วพี่พี่เดินหน้า
นี่ฮะ
ไหนคะ
น้องถอยหลัง
อ่า
ชอบอันไหนเลือกเลยครับ
เออ
ว้าว
นี่ไงนี่
เอาอันนี้เอ้ย
เอาอันไหน
ไงนี่ไงกระจกใสๆนี่
โอ้เข้าเลยนะ
เข้ากับตู้เมื่อกี้ใช่ไหม
นี่นี่
แล้วอยากจะเลือกอะไรเป็นพิเศษครับพี่
อยากได้กล่องค่ะอยากได้แบบแบบเหมือนกล่องเป็นลังเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเอา
อ่า อืม
dark dark นิดนึงให้เข้ากับที่เราเลือกไว้ตอน
ใหญ่ไหมคะ
คือ
เล็กใหญ่ได้หมดเลยพี่
เล็กใหญ่ได้หมด
ต้องแบบคุมโทนให้เข้ากับ
ใช่ คุมโทนให้ก็
อ
โทนห้องหืน่อย
เพราะเราเลือกมาแล้วนะไอ้
ม
โอเค
ประตูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
สีดำดีไหมคะสีดำ
สีดำก็ดีค่ะ
เผื่อมันเปื้อนเนาะมันอาจจะได้เข้ากับ
ใช่ ถูก
แต่ผมว่า
ไม่ดำก็ไม้
เพราะว่า ถ้าขาวเนี่ยพี่ไม่ค่อยเลือกอะไรขาวเพราะอะไรป่ะ
เอาเป็นแบบ
ค่ะ
มันกลายเป็นเทาหมดเลย
เพราะ
พี่เพราะมันสกปรกไง
ใช่มันสี
โอเค
ลูกเดี๋ยวก็ลูกก็เอาเขียนอะไรมาแล้วเวลาลบลบยาก
ขาวจะเปื้อนง่าย
เพราะฉะนั้นผมว่าเลือกกล่องใหญ่ๆ
ได้
เลือกกล่อง
ดีกว่า
เพราะว่า
ใหญ่ๆ
ดีกว่า
เมื่อกี้ที่เราดูที่บ้านของเล่นเยอะม
เยอะม
ใช
า
่
า
ก
และสีก็ดำๆมันจะได้ดูไม่สกปรก
กนะคะ โอเคโอเค
โอเคเยี่ยม
และนี่ก็คือโซนอะไรครับฮันเตอร์
โซนอะไรครับ
โซนอะไรครับ
เอ
โซนเด็กโอ
โอ้โห ดู
้
อไม่
ถ้า
ย
สนใครแล้ว
โซนนี้แม่จะเสียตังค์เยอะมากนะคะ
ครับดูจากลักษณะลูกตัวเองแล้วคือแบบ
คุณแม่เตรียมตัวเลย นี่คืออะไรครับอ่ะเอานี่อ่ะ
โอ้หยิบอันนู้นหยิบอัน
อ๋อหยิบอันนู้น
อ๋อหยิบอันนี้ไป
นี้
มาอันนี้
แล้วฮะ
ดูท่าทางแล้วฮันเตอร์ได้ถูกใจมากแต่ว่าภารกิจของเราก็คือว่าเดี๋ยวไปหาตู้ก่อน
อ่าตู้เก็บ
หาตู้
ตู้
ของ
ตู้เก็บ
เก็บของ
ติดของ
ของ
ของเด็ก
เล่น
ดำดำ
สีดำๆ
ดำด
ใช
คุมโทน่คุมโท
ำ
คุม
นนะฮะ
อืมเฮ้ย
โทนนะคะ
โอ้
แบบนี้โอเคไหมฮะ
โอ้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 
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ไหมตู้
เป็นไงฮะ
ฝา
ตู้แบบนี้ตู้แบบนี้
นี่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 ได้นะนี่
นี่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 
โอ้มีที่แขวนหมวก
ได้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 
แขวน
อ่
ได้
หมวกได้ด้วย
โอ้
าตู้สี
เป็นไงฮะ
นี่นี่ตู้งี้ไหมฮันเตอร์นี่นี่เดี๋ยวเราเอาตู้นี้ไปเนาะดีไหมครับเอาไหม
นี้ เอาอันนี้ แต่จริงๆแล้วอะเราเห็นมันตั้งอยู่ตรงนี้เราสามารถตั้งติดข้างล่างได้ด้วยนะ
เอา
อื
ค่ะ
คะเวลาเก็บของเด็กจะได้เก็บ
ม
ดี
ง่ายๆ
สวยงามนะ
เพราะว่าลูกจะได้เปิดปิดได้ง่ายๆ
ได้ นี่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 
ตรงนี้
อันเนี้ยสีสันน่ะ
โอ้ยดี
เออ
พี่อาน่า ผมว่า
เหมาะกับเด็ก
ลิงก์กับ กับพรมที่พี่ยูโก้เป็นคนออกแบบเลยนะ
เออดีดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ดีไหม อันนี้ก็เป็นแบบสไตล์เอาไว้แบบว่าใส่ไว้ในไว้ใน
ใส่ของ
ค่ะ
กล่องเป็น
มีเล็กมีใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่
มีตุ๊กตาด้วย
ใช
ตุ๊กตาด้วยก็
ใช่เป็น่กล่องที่ใส่ของแล้วเป็นกล่องที่ใส่ในกล่องได้อีกทีหนึ่ง
โอเคอ่ะเอา
ใช่ เอา
จัด
เอาเลยเหรอฮะ
ไหมฮะ
เอาค่ะจัดสิ
อุ้ย
โอ้โห
คะ จัด
เราขนไปเลยฮะ
ขนไปเลยเหรอ
หรือเราจะให้ส่งที่บ้านพร้อมกันหมดก็ได้
ส่งส่งที่
จริงๆ
ใช่ไหม
บ้านพร้อมกันหมดเลย
ส่งไปทีเดียวก็ได้ค่ะจะได้
โอเค
นะฮะ
ไม่ต้อง
งั้นส่งที่บ้านพร้อมกันหมดนะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องถ่ายรูป
คะ
ถ่ายรูปไว้ก่อน
ไปให
อ่ะน้องถ่ายรูปไปนะ
ว่าจะเอาแบ้บไหน
นะฮะ
นี่
เราดูของกันมาเยอะมากแล้วถ้าเกิดเราจะขนของไปเนี่ยมันคงจะไม่ไหว
อ่ะฮะ
เราก็เลยมีบริการตรงนี้เลยนะคะ
นี่
นี
ต่รงนี้นะครับ
Picking Service and Delivery
คือ หลังจากที่เมื่อกี้นี้เราไปดูของกันมาแล้วเราไม่ต้องไปหาของเอง
จ้ะ
ใช่ค่ะ
เราให้พี่เขาช่วยหาให้
เราให้พี่เขาหาให้จัดให้แล้วก็เดี๋ยวจะต้องส่งให้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูก ใช่ครับ
ใช่เลย
หลังจากที่เราจ่ายเงินอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เเราไปแวะหาอะไรทานกันนิดไหมฮะ
ค่ะ โอ้ใช่หิวมาก
เดี๋ยวพาพี่ฮาน่าไปร้านอาหารเฮมก่อนดีกว่านะฮะ
ได้เลยค่ะ
เราไปทานอาหารสวีดิชกันครับผม
โอเค
ค่ะไปค่ะ
ฮันเตอร์
ฮันเตอร์
ฮันเตอร์มาลูก
come on
let's go eat
มาเร็ว
ใครเออไฮไฟหน่อยเออเออใครของเยอะที่สุด
ไฟหน่อยไฟ โอ้โห โอ้โห
ฮันเตอร์ใครอยากได้ของเยอะที่สุดฮันเตอร์ใครอยากทำบ้านใหม่ ฮันเตอร์ใครอยากมีแฟนใหม่
เออ
เอ้ยรักเดียวใจเดียวรักเดียวใจเดียวทดสอบ
รักเดียวใจเดียวแฟนชื่ออะไรอะซาร่าเปล่า
คิดคิดคิดเอ้ยคิดอุ้ย
ยากละ ยากยากคิดหนักละคิดหนักละ
อุ้ยฮันเตอร์สั่งฮันเตอร์สั่ง
ผ่านไปก็ได้ลูกไปเจอกันคอนโดเลยแล้วกันทั้งนั้นนะ
ไปเจอกันคอนโดดีกว่าจ้า bye bye นะ bye bye บอกเจอกันคอนโดครับพูดสิ
มาฮัน
อ่
มาเล
เตอร์มาเร็วฮันเตอร์มาเร็ว
านี่แหละ
ย
ชาดาดา
พา พาฮันเตอร์มาดูแบบเสร็จแล้ว
น
เป็นยังไงอุ้ ฮันเตอร์ช่วยจัดด้วยใช่ไหม
เป็นไงครับพี่ฮาน่าครับ
เออ
น่ารักมากเลยอ่ะ ดูส
นี่บิอกเลยนะคะ จุดเด่นเนี่ยนะคะ ตรงฝาตู้เนี่ยสามารถให้น้องวาดเขียนเล่นได้ด้วยนะ
อุ้ยฮันเตอร์วาดได้ด้วยนะ
มีชอล์กไหมมีชอล์กมาวาดได้ด้วย
เราจะซื้อชอล์กกันนะแล้วมาเขียนตรงนี้ได้แล้วลบออกได้ด้ว่ย
ใช
มันไม่เหมือนตามผนังที่ลูกเขียนแล้วแม่ลบออกไม่ได้นะคะลูกขา
อ่า
<laughs>
แล้วมันก็ดีตรงที่มันเป็นสัดส่วนมาก
ค่ะ
มันไม่เป็นอิเระเขะขระอะค่ะ
ครับ ฮะ
เหมือน before ที่เราเห็นก่อนหน้านี้
นี่
อ่าฮะ
มันคือของเล่นกระจาย
before เป็นไงฮะ before ก่อนหน้านี้
before เป็นไงของของเล่นมันจะกระตกระจายเออเออล้นๆนะคะอันนี้ยังมีที่แบบเหลือ
ครับ
เก็บได้อีกเลย
พอให้ใส่อีกค่ะ แล้วเวลาหนูจะหาของหนูก็จะได้หาให้ได้ง่าย
หา
ๆ เพราะว่า
ถูก
ง่ายๆ
แยกกันไปเลย เดี๋ยวให้
ครับ
อ่า
พี่อันนี้ฮันเตอร์อัน
นะฮะ
ไหนไดโนเสาร์อยู่ไหนไดโนเสาร์
นี้
อ่าเก็บไว้
พันอะไรคะอันนี้พันอะไร นี่พันอะไร
อันนี้เราจะเรียกชื่อโซนนี้ว่าโซน Jurassic World นะฮะ
ส่วน
จุลศิษ
เออ
โอ้มีเยอะมาก
T-Rex
T-Rex นี
T-Rex นะฮะโอ่้ย
โอ้โห เบาๆเบาๆค่ะลูกค้า
ค่อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ
ค่อยๆค่อยๆ
อ่า
เป็นไงครับพี่อาน่าครับตรงตามสเปคที่เราคิดไว้ไหมพี่
ถือว่าตอบโจทย์ทุกอย่างนะ พี่อยากให้มีโซนหนังสือ เพราะว่าหนังสือลูกเยอะมาก แล้ว
ค่ะ
วางตรงนี้มันรกมันแบบจนต้องไปวางในห้องนอน
อ่าฮะ
ค่ะ
ตอนนี้พี่สามารถเอาหนังสือจากห้องนอนมาวางตามชั้นได้ แล้วก็มีที่เก็บของที่เป็นสัดส่วนเพื่อของเล่นเขาเยอะมาก
นี
เยอะมากจ่ริง
แล้วมีพื้นที่ให้น้องได้เล่น
ใช่ แล้วพื้นที่กว้างขึ้น แล้วมีโซนนู้นอีก ซึ่งสามารถโชว์ของสวยๆงามๆ
ๆครับ
เลโก้ที่ต่อกันมาที่ต้องแอบไว้ในห้องนอน
ค่ะ
ก็สามารถมาโชว์ได้แล้ว
อ่าฮะ นี
มี่ที่แขวนหมวก เพราะพี่เป็น hat family
ใช
เก๋มาก
ชอบใส่หมวกกันทั้งบ้านเลยอย่างเงี้ย
่
มันก็ทำให้มีที่แขวนหมวกได้สวยงาม
อ่าฮะ
ใช่ หกอ
หกอัน
หกั
น
นี้
อัน
นี่ไงสอง
ฝั่งนี้อ
ไง
ฝั่ง
ฝั่งละสาม
ีก
จริงๆนะคะ พื้นที่ข้างบนก็ถ้าเกิดว่าสามารถอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถตกแต่งเพิ่มได
ค่ะ
ใช้่
ใช่ แล้วพี่ก็คิดว่าข้างบนพี่อาจจะเอากระเป๋าพี่มาวางเก็บ
อื
อ่
ไว้เอ
ม
า ได้นะคะ
อ เวลาใช้ก็จะได้เห็นได้ง่าย ๆ ก็หยิบออกมาเลย แม่ก็ขอที่แม่นิดนึง
ได
อ่า
ก็ได้เป็นที่สำหรับใช้งานได้ทั้งแม่และลูก
้ค่ะ
อันนี้พี่ก็ว่าน่าจะติดสติกเกอร์ได้ด้วย
ค่ะ
อ่าฮะ
ติดไปลอกไปเปลี่ยนไปได้นะคะลูกค่ะ
ครับ
เย้
เย
นี่พี่อาน่าจะ
นี่
้
บอกว่าสีพรมกับสีของข้างในนี่คือแบบ
เลย อ่าไหนเปิดซิ
เข้ากันเลยนะเห็นป่ะพี่
เขาเรียกว่า matching studio มากค่ะ
เป็นไงพอเปิดมาปั๊บถ่ายรูปมาปั๊บพรมกับของข้างใน
ค่ะ
ได้เข้ากันจากที่ว่าก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเข้ากันได้
นี่
ช่วงนี้เราจะเปิดไปแล้วถ่ายได้เพราะว่าเข้ากันมากนะคะ
<laughs> ใช
สวยงาม่
แล้วเราก็ยังคงรูปสวยๆแบบนี้ไว้อ่ยู่นะคะ
ใช่ ใช รูปถ่ายของสาม
อ่
ี
ถูก
โอ้แล้วเดี๋ยวจะได้ขนรถไฟ
า
เพราะว่าคุณฮิวโก้เขาสะสมรถไฟ
ค่ะ อ่า
อ๋อเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะได้เอารถไฟมาจากที่วังแล้วก็มาที่นี่บ้าง
มาตั้งโชว์ตรงนี้ได
ก่อนหน้านี้เราอยากเคยคิดว่าเราจะเอาของที่สามีสะสมตอนเด็กๆเนี้ย
้ ค่ะ
ครับ
เอามาโชว์แต่ดูสภาพก่อนนะก็คือโชว์ไม่ได้
ฮะ
ตอนนี้เราสามารถวางในตู้ได้แล้วและบนนี้บ้างได้ไงเออ
เออดูชอบ
ถ้าโชว์มาต้องพัง
ลูกขา
นะ
แน่
ดูชอบ
แม่ไปบอกทุกคนว่าหนูเป็นคนเรียบร้อยอะลูก
ฮะ
ทำไมหนูทำอย่างนี้แล้วแม่เสียหน้านะคะ
ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่มีพื้นที่ตรงนี้ที่แบบให้มากิ้งเล่นไงพอเราจัดจัดโซนให้แบบเรียบร้อย
ใช่
ดีดทันที
ดี
ดี
เลย
ทันที
ทันที จริง ๆ แล้วพวกเราก็ดีใจมาก
นะคะ
ๆ เลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเปิดบ้านครั้งแรกกับพี่ฮาน่าเลย
ครับ
เพราะว่าเห็นบอกว่าไม่เคยเปิดให้ใครมาก่อน
ไม่เคยเลยใครไม่มีเคยเคยได้มายิ่งคอนโดยิ่งไม่ได้มาใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ ค่ะ
ครับ
นี่คือครั้งแรกนะคะที่ให้รายการ Knock the
Knock the
เอ
Door
door นะครับ
อ
มา Knock the Door ที่บ้านพี่
ชักสุขค่ะ
ขอบคุณมาก
นะคะ
ขอบคุณมาก
ครับพี่ฮาน่า
ยินดีมาก
เลยนะค
ครับ
ค่ะทำมาได้สวยงามขนาดนี้มา
ะ
knock บ่อยๆนะคะ
เออ
ได้เลยฮะก็ขอบคุณพี่ฮาน่าเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เปิดโอกาสให้เราได้มาจัดโซนแห่งความสุขนะครับเราก็จัดให้ตามที่พี่ฮาน่าต้องการเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้ว
happy
ค่ะ
นี่
นะครับพี่ฮาน่าครับ
happy มากค่ะ
อ่า
ฮันเตอร์ happy นะครับ
happy ไหมคะ happy
happy ไหมครับ happy
happy
สิบเต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
เต็มสิบให้ยกมือสิคะ
หนึ่งร้อย โอ้
ให้หนึ่งร้อยโอ
สุดยอด้เลย ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ
ขอบคุณมากค่ะ
ความสุขในวันนี้นะคะกับ Knock the Door ชักสุขเข้าบ้านเย้
เย้
กิ้งเลยกิ้งเลยอ่ะอ่ะ
ทับเลย
อ่ะ
ทับทับพี่ซาร่าเลยกระโดดทับพี่ซาร่าเลย
อ่ะรับรับฮัสปะปู
โอ
พื้นที่อีกเยอะเลย
้เอาล่ะคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเราจะไป Knock the Door นะครับชักสุขเข้าบ้านที่บ้านแขกรับเชิญคนไหนนะฮะก็เดี๋ยวติดตามกันได้เลยนะครับพุทธกับซาร่าจะไปจัดโซนแห่งความสุขให้กับทุกคนอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
ครับรวมถึงใครที่สนใจนะชอบชื่นชอบการ Knock the Door ชักสุขเข้าบ้านแบบนี้ก็สามารถติดตามแล้วก็สามารถแชร์รายการเราได้ด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วแล้วก็
เออค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับบ้านที่น่ารักและอบอุ่นแห่งนี้นะคะ กับพี่ฮาน่าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยฮันเตอร์ขอบคุณ
ขอบคุณฮันเตอร์คร
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ั
เออ
บโอเควันนี้พวกเราทั้งหมดสี่คนนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคนดูก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดิมทีตรงนี้เป็นร้านอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยน็อตเขาจะเป็นคนดูแลในเรื่องของการออกแบบ
คุณแม่รีบเก็บของหนีเลย
แม่นี่ไม่เคยออกทีวีเลยนะครั้งแรกเลยเนี่ยพยายามหนีแล้วเนี่ย
เอาจริงป่ะฮะ เรียบร้อย
เพราะเป็นคนมีคดี
คุณ
คดีเยอะ
Knock the Door ชักสุขเข้าบ้าน